天罰の時だ。
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าสามห้าหก เกมนะครับ และตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่เกม Onmyoji Arena Hero ชื่ออะไรวะ ซูซาโนะโอ
神は必ず人間の願いに応えるものだ。
โอ้ย เยตัวนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ แต่ว่ามันโดน nerf อยู่ แต่ว่ามันเท่ เพราะว่าเป็นสายฟ้า อารมณ์คล้ายๆทูเลน ทูเลนใน อาร์ โอ วี เลยนะครับ แค่แค่สายฟ้าคล้ายกันเฉยๆนะ <laughs> แต่ว่ามันเท่ผมชอบมาก
天を切り裂く稲妻を見よ。地を轟かす雷鳴を聞け。
โอเค
神は必ず人間の願いに
ฝั่งเรามีคนไม่ขยับอีกแล้วนะครับ ฟาร์มไป จริงๆผมอยากจะเล่นเป็น เลนบนมากกว่านะครับ แต่ว่ามีทีมเราเขาเลือกไปแล้วก็ ไม่เป็นไรครับ
たとえ今は見えない。俺は必ず未来をつかみ取る。
เอาแล้ว
天を切り裂く稲妻を見よ。地を轟かす雷鳴を聞け。
เกมนี้อาจจะเหนื่อยกว่าที่คิดก็ได้นะครับเนี่ย
たとえ今は見えなくても、俺は必ず未来をつかみ取る。
อืม
敵式神討ち取ったり。
มาไม่ทัน ผมกำลังรอ skill นี่อยู่นะครับ สาม เพราะว่าเป็น stun
仲間がやられました。
โอเค
注意せよ。
มาแป๊บเดียว
神は必ず人間の願いに応えるものだ。
味方の石像が破壊された。白狼。
たとえ今は見えなくても、俺は必ず未来をつかみ取る。
仲間がやられました。敵式神、討ち取ったり。
天を切り裂く稲妻を見よ。地を轟かす雷鳴を聞け。
仲間が
อื้อหือ
やられました。
たとえ今は見えなくても、俺は必ず未来をつかみ取る。
援軍が参戦。
อื้อหือไม่โดน
天を切り裂く稲妻を見よ。地を
進撃開始。
神の怒りを知れ。
敵式神討ち取ったり。敵式神討ち取ったり。
โอเค
仲間がやられました。
อื้อหือ
仲間がやられました。
เอาเลสไปแล้วแน่เลยเฮ้ยอย่ามาเอาวะ อันตราย อันตราย
電光石火。仲間がやられました。
โอ้โห ทีม
一緒に帰ろう。神は必ず人間の願いに応えるもの。
ตอนนี้น่าจะแพ้แน่เลย ผมเองก็ ตอนนี้ฮีโร่ตัวนี้มันโดน nerf น่าจะแบกไม่ค่อยไหว
撤退せよ。スキル準備完了。
天を切り抜く稲妻を見よ。地を轟かす雷鳴を聞け。
集合せよ。敵式神討ち取ったり。敵式神討ち取ったり。
โอ้โห เจ็บมาก
電光石火。
ลาก่อน
獅子奮陣。敵の石像を破壊した。
ต้องฟาร์ม ตอนนี้เราไม่มีของไปสู้เขาเลยนะครับ อืม คลิปล่าง ไม่นะ
味方の石像が破壊された。
たとえ今は見えなくても、俺は必ず未来を見た。
獅子奮陣。集合せよ。
神の怒りを知れ。
敵式神討ち取ったり。一気当選。
โอ้โห ไอเราก็นึกว่าอยู่นี่ อยู่ใกล้ๆกับเรา เราก็เลยกระโดดขอโทษ ตาย เกมนี้ ตาย
疾風怒涛。
โอเคครับ ไอ้เจ้า ไอ้นี่มัน
味方の石像が破壊された。
โอ้โห แครี่กูวิ่งขนาดนี้
一騎当千。敵式神討ち取ったり。
โอ้โหสุดยอด
神は必ず人間の願いに応えるものだ。たとえ今は見えなくても、俺。
神の怒りを知れ。
อือหือ
天下無双。
ฟิกหลบไม่ทัน
敵式神討ち取ったり。
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ฆ่าไปสี่ตายสาม แอสซิสต์หนึ่งนะครับผม เอาแล้ว
仲間がやられました。
โอ้โห เรียบร้อย
味方の石像が破壊された。敵の石像を破壊した。味方の石像を守れ。
เอาแล้ว ยังไง เอายังไง เวลห่างแค่ตัวเดียว
仲間がやられました。仲間がやられました。
神は必ず人間の願いに応える。
น่าจะมีมานะ เกาะแม่งขึ้นเป็นร้อย น่ากลัวจัด
進撃開始。味方の石像が破壊された。
退せよ。撤退せよ。
น่ากลัวจัดตัวนี้ ไม่ไหวไม่ไหว สู้ไม่ไหว
仲間がやられました。
สู้ไม่ไหวจริงๆตัวนี้น่ากลัวเกินโอ้โห
敵式神討ち取ったり。
จากเลือดเต็มๆ ฝั่ง
味方の石像を守れ。
ฝั่งเราจากเลือดเต็มๆ โอ้ยผมเลือดสิบสี่เอง
たとえ今は見えなくても、俺は必ず未来を掴み取る。
集合せよ。変換無効。敵式神
โอเค
討ち取ったり。
ไปเอาไปเอาตัวนี้ดีกว่า
陽子を倒せ。味方の石像を守れ。
神の怒りを知れ。
敵式神討ち取ったり。
ใจเย็นนะ เอ้าไปได้ ไม่ได้อีก
集合せよ。
神は必ず人間の願い。
仲間がやられました。敵式神討ち取ったり。敵式神討ち取ったり。封印、
โอเค
総国の断り。
เกือบแล้ว
電光石火。獅子奮陣。
โอ้โหเกือบตาย
電光石火。完全封印。敵の石像を破壊した。
โอเค
天を切り裂く稲妻を見よ。地を轟かす雷鳴を聞け。
ไหวหรือเปล่า นั่งเรือแจวครับ
神は必ず人間の願いに応え
โอเค
力をこうせよ。百鬼夜行。
ผมจะปล่อยบนแล้วกัน
敵の防御の塔を攻撃しろ。
たとえ今は見えなくても、俺は必ず未来を。
仲間がやられました。獅子奮陣。敵式神討ち取ったり。
神は必ず人間の願いに応えるものだ。
อืม โนเนียกลาง
敵の石像を破壊した。
たとえ今は見えなくても、俺は必ず未来をつかむ。
仲間がやられました。一騎当選。敵式神討ち取ったり。仲間がやられました。封印、報告の断り。敵の石像を破壊した。
ไม่ทัน
仲間がやられました。陽子を倒せ。
อื้อหือ ไม่ทัน เฮ้ย ได้บน โอเคอยู่นะ น่าจะได้บนอยู่
敵の石像を破壊した。強力な援軍が戦場に乱入。集合せよ。スサノオを守れ。
神は必ず人間の願いに応える。
集合せよ。
บอกทีมให้รีบมาช่วยนะครับ
天を照らす稲妻を見よ。地を轟かす雷鳴を聞け。
โอเค ไม่รู้เหมือนกัน ทำอะไรได้
神の怒りを知る。仲間がやられました。封印、
เฮ้ย
総国の断り。
เก็บสองเฉย
天下無双。
ตอนนี้ เฮ้ย เกมเราเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับผม พอเริ่มมีของอะไรๆก็ดี ตอนนี้
敵式神討ち取ったり。天下無双。敵の石像を破壊した。
ชนะไปด้านกลางนะครับผม เกมชนะที่ป้อม คิวเป็นร้อยก็ไม่ได้ชนะนะครับผม
神は必ず人間の願いに応える。
敵の石像を破壊した。
ไม่มีเลส หลอกกูอีก
仲間がやられました。仲間がやられました。
โอ้ย
敵式神
เอ้ยสาสวน
討ち取ったり。
จะได้การไหมเนี่ย
やられました。仲間がやられました。
อย่าแล้ว อย่าแล้ว
ひとときの運に過ぎん。
โอ้โห มันจัดครับผมเกมนี้
完全封印。
โชคดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ที่ทีมเราเริ่มมีของแล้ว ตอนนี้สกอร์ผมก็ฆ่าไป สิบสอง ตาย สี่ แอสซิสต์ สี่ นะครับ สกอร์โดยรวมอยู่ที่ ยี่สิบแปด ต่อ สามสิบสี่ นะครับผม ทีมผมยังตามอยู่นะครับ สกอร์โดยรวม แต่ว่าป้อมเรา นำสะอาดสะเอียดสะอะไรวะ สะอาดกิ๊บ ค่อนข้างดีมากนะครับผม ตอนนี้ของก็น่าจะเต็มแล้วหรือเปล่า แล้วยังไงต่อเอ่ย อันนี้คืออะไร ของอัปเกรดหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ทีมเราก็เริ่มมีของกันแล้วนะครับ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ถ้าฝั่งนู้นได้ เฮ้ย ถ้าฝั่งนู้นได้นี่เรียบร้อย รีบไปเร็วทุกคน
敵式神討ち取ったり。
集合せよ。
โอเค ต่อเลยต่อเลย
集合せよ。
神の怒りを知る。
朝日を守れ。
必ず未来を。
注意し。
ไม่ได้หรอกนะเจ้าหน
味方の石像を守れ。
ู เอ็งคิดตื้นไป
敵式神討ち取ったり。
必ず右を
น่าจะจบได้นะครับผมเกมนี้ ตานี้เลย
たとえ今は見えなくて
จะเอาเลยหรือเปล่า
も、俺は必ず未来をつかみ取る。
อื้อหือโดนเสก
敵式神討ち取ったり。仲間がやられました。敵式神討ち取ったり。
โอเค จบไปครับผม โอ้กระตุกเมื่อกี้ เย้ นึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะผม อ่า ขึ้นไดมอนด์
罪人よ、天罰の時だ。
อุ้ย เอาเรื่องครับผมได้ เอ็ม วี พี ด้วย โอเคครับผมทุกท่าน เรามาดูคะแนนดีกว่า ทีมเราก็อยู่ที่ สกอร์ของผมก็อยู่ที่สิบ คะแนนโดยรวมอยู่ที่ เอ้ย คะแนนผมอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง นะครับผม ค่าไป สิบสาม ตายสี่ แอสซิสต์ห้า นะครับผม ค่อนข้างโอเคเลย ถ้าทีมเราไม่มีคนหลุดไปคนหนึ่งนี่ ยืนนิ่งในตอนแรกนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเคครับทุกท่านก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ